สวัสดีน้องๆพี่ทุกคนในตอนเช้าๆกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Nackseeyou เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวชุดใหม่นะผู้ชมครับนี่ชุดที่ใส่อยู่เลยชุดแมว <coughs> นั่นเองชุดแมวโอ้ยเป็นไรวะเนี่ยโอ้ยศัตรูก็ใส่สวัสดีครับ โอ้ย โอ้เกือบตาย นี่ถ้ามีข้างหลังเมื่อกี้ถ้าผมตายไปแล้วนะท่านผู้ชม เสื้อเกราะไม่มีโดนยิงโคตรแรงนะครับ โอ้โหมันไม่โดนว่ะมันไม่ตายพูดผิด เฮ้ยมันตาย
Double kill.
โอเค เราชุบไม่ได้ด้วยเพราะว่าไม่มีไอ้วอลครับเมื่อกี้ มันมีคนอยู่ข้างๆผมว่ะ ข้างหน้าผมด้วย มีตังค์400เดี๋ยวถอยไปชุบกันละกันไปชุบทุเรียนก่อนเบอร์1 <coughs> เป็นทุเรียนนะครับผมเบอร์2เป็น แน็กซียูนี่คือเป็นนุ่นโอเคเบอร์3ต้นกล้าคือผมเองนะผมเพราะว่าผมยืมไปดีเป็นต้นกล้ามานะท่านผู้ชม เอาล่ะเดี๋ยวเราไปจัดการศัตรูกันต่อดีกว่าก่อนที่เราจะออกจากเมืองนี้เนี่ยเพื่อไปตามหากระบะ <coughs> โอ้ยจนนี้ไม่ค่อยสบาย <coughs> โอ้ยดูแลสุขภาพด้วยนะครับน้องหนูคนพี่ๆทุกคนด้วย ลาดเลยละกัน
Triple kill.
ฝันดีครับน้อง พี่ skill จ่ายวอลมาครับ เฮ้ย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 
Wipe out.
เรียบร้อยหมดตี้นะครับผมขนาดโดนเจาะไอ้วอลเขายังยืนนิ่งอะครับคิดดูแล้วกันนะทุกคนไม่รู้ว่าจิตใจทำด้วยอะไรนะบังจะอุ้ยเหมือนผมจะเจอกระบะทุกคนมันเจาะไว้ทิ้งอยู่ตรงกลางทุ่งนะครับผม แล้วก็เหมือนจะมีคนลงร่มใหม่ด้วยนะถ้ามองไม่ผิดเมื่อกี้แวบๆไหนขอวิ่งมาดูก่อนเหมือนเราจะเจอกระบะซิ่งแล้ว กระบะซิ่งอยู่ไหน กระบะซิ่งอยู่ซ้ายมือนะครับเฮ้ยแต่ว่าตาฝาดแน่เลยเหมือนจะเห็นคนเมื่อกี้นะครับผมนี่ทุกคนดู ชุดนี้ทุกคนให้กี่คะแนนก็ลองคอมเมนต์มาดูกันได้นะผมส่วนตัวผมให้แบบเต็ม10เลยว่ามันเหมือนแบบเหมือนคนแต่เหมือนคนทั่วไปแต่งตัวดูดิมันเท่มันหล่อมันตึงนี่ทรงน่ารักจัดหมวกก็น่ารักจัดเดี๋ยวมาดูทีเด็ดทุกคนมาดูกระบะแต่งซิ่งแอมนี่เป็นไงเท่มากเท่มาก <laughs> ทุกคนลองให้คะแนนกระบะดูกันได้นะผมเดี๋ยวมารีวิวให้ดูดีกว่าก็มีลำโพงนะมีโลบาแบบใส่เต็มอะใส่มงใส่แม็กอะไรก็ไม่รู้ติดสติกเกอร์แมวด้วยนะครับผมนี่สติกเกอร์ racing นะครับผมธง racing ด้วย <laughs> ข้างหน้ากระจกก็เป็นรอยตีนแมวแต่ไม่มีกระจกนะ ข้างหน้านี้แบบหน้าตาเหมือนแบบว่า1ตัว 1.9 เลยนะเนี่ยเป๊ะเลยแต่ว่ามีหูแมวด้วยก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรดีวะถ้าสมมติว่ามีคนแต่งตามนี้ก็คือรถก็คือน่ารักเลยอ่ะ เป็นกระบะที่น่ารักมากแต่ว่าขอร้องละอย่าท่อดังเลย <laughs> รำคาญอ่ะเดี๋ยวให้สาวๆขึ้นรถมากันดีกว่าแล้วผมเดี๋ยวมาลองถามรีวิวสาวๆดีกว่า ทุเรียนกับนุ่นเนี่ยให้คะแนนรถกระบะกี่คะแนนเนี่ยกับแบบว่าชุดเนี่ยลองให้คะแนนหน่อยเดี๋ยวคนดูก็จะให้คะแนนด้วยพวกเราให้คนละกี่คะแนนอุ้ยชิบหายละ
กระบะกระบะให้ 9
ชิบหายละ กระบะให้9
เสื้อให้7
เสื้อให้7นุ่นน่ะอุ้ย
กระบะให้9
กระบะให้9 เลยเหรอ
เสื้อให้ 10
โอเคอ้าวโอเคนุ่นให้เยอะนะครับผมเฮ้ยมันลงไม่ได้อะใครก็ได้ไปเอารถนุ่นจะมาชนลงที อ่ะเดี๋ยวเราออกจากตรงนั้นแล้วเมื่อกี้ติดอยู่พักใหญ่เลยนะตรงนั้นนะท่านผู้ชมก็สาวๆก็ให้คะแนนไปคนละ9คนละ10เลยนะน้องๆพี่คนไหนให้คะแนนก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ละกันเด้อเอาละทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาขับกระบะไล่ตามล่าศัตรูละกันนะผมเดี๋ยวผมจะขี่กระบะเข้าไปที่โดนเลยละกันนะผมคิดว่ามันต้องมีคนแน่นอนเพราะว่าเซิร์ฟนี้มันจะเล่นแบบเป็นทีมนะเวลาเราเจอเนี่ยเราจะเจอเป็นทีมเลยนะครับผมไม่ค่อยจะมักจะเจอคนเดียวเท่าไหร่มันจะแบบเดินกัน4คนนะ3คนอะไรเงี้ยไอเซิร์ฟเวอร์บังคลาเทศนะครับผม เดินกันเป็นงานจัดอุ้ย เฮ้ยมีกระบะข้างหลังแต่มันไม่ได้แต่งซิ่ง โบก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 เมาส์หลอนเมาส์หลอนเมาส์ล็อก โอ้โหขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยตามไม่ทันว่ะ ไปไหนแล้วไปไหนละ ดวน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  คือเวลาไปเล่นในคอมเนี่ยเวลาลงรถมันจะชอบเมาส์ล็อกนะครับผมอุ้ยมันเปลี่ยนคันชน เฮ้ยมันชนรถกูเหรอ เฮ้ยมันชนรถผมก็ดู อะไรของมันวะเนี่ย โอ้โห คือมันกะจะไม่สู้เลยเหรอวะ โอเค ในเมื่อเองเลือกจะไม่สู้พี่ก็ไม่ตามแล้วว่ายังก็ตามมันไม่ทันนะผมเป็นกระบะเหมือนกันเนาะ ตรงตู้นี้เหมือนจะมีคนเปิดไปแล้วนะผู้ชม ง่าย มันเฉี่ยวกระบะผมอะมันชนกระบะผมแล้วมันก็หนีอะไอ้พวกนี้ เฮ้ยข้างหน้ามีอยู่ในบ้าน2ตัว เตรียมตัวบุกครับสาวๆลงรถยัดมาเลย ระวังบนบ้านด้วยนะ ดาวดาวมาดาว เหมือนบนบ้านจะมีอีกนะน่าจะน่ะเท้าขึ้นเท้าขึ้น ระวังระวัง โอ้ยไข่ดาว อยู่บนบ้านหนึ่งตัวระวังระวังอุ้ย ข้างหลังยิงเหรอ ชุบได้ไหม อุ้ย โอ้โหมันปาสกายเลยตัวนี้มันลงร่มมาใหม่บนหลังคาอยู่บนหลังคามันลงมาแล้วยิงมัน สวยโอ้โห โดนแบบปืนใบสั่นลูกระยะจ่อๆนะครับผมยากที่จะรอดนะท่านผู้ชมจังหวะนี้ แต่ว่าในบ้านยังมีตัวหนึ่งนะระวัง เฮ้ย โอเคดาวอีกหนึ่ง เหลือไอ้วาขาว เดี๋ยวเองเจอแน่ เดี๋ยวเองเจอ skill อลิฟพี่แน่โอเคโดนฝันดีครับน้อง เรียบร้อยหมดตี มีคนลงมาใหม่อีกเปล่าโอ้ยมาอีกแล้วโอ้โหไอ้นี่แม่งตัวเดิมเลยมันอยู่ในรูอ่ะมันมีตัวเดียวเลยทีม โอ้แล้วผมกำลังเก็บของอยู่อ่ะใจเย็นๆนะมันอยู่ในบ้านตัวหนึ่งนะเอามันยิงก่อนยิงก่อนโอเคสวย สวยเลย มีใครเอาไอ้นี่มาบ้างเฮ้ยมีบัตรซื้อของอยู่แต่ว่ายังซื้อไม่ได้นะครับเฮ้ยซื้อได้ป่ะพอดีทันวินาทีสุดท้ายพอดีผมคิดว่าเพราะวงตัวนี้กำลังจะบีบแล้วนะครับผม เอาว่าที่เกิดใหม่คนที่เกิดใหม่ โหเดือดจัดเซิร์ฟบางแม่งเดือดจัดแล้วเมาส์เราก็ไม่กระหล่อนไม่พักเลย เฮ้ยมันกำลังจะมีคนเข้าไปชาร์จบ้านอีกระวังนะครับสาวๆอยู่ในบ้านเลยปิดไอ้วอลแล้วก็ไปดักบันได มันจะปาระเบิดมันปาระเบิดแล้ว มันกำลังจะขึ้นบ้านแล้ว ชึบ เฮ้ยเข้าบ้านทันอยู่ เดี๋ยวเราต้องวางนี่ไว้ก่อน จับปืนชาร์จรอเลยเดี๋ยวมันกระโดดลงตรงรูหน้าต่างระวังตรงรูหน้าต่างเนี่ยมันลงมาแน่ มาแล้วหนึ่งตัว หนึ่ง โอเคเราดักรอเลย ไม่มียาเลยอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ หิวหน่อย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 ของเราหายหมดเลย อ๋อของอยู่นี่ โอเคเราเจอของแล้วท่านผู้ชม โอ้โหของตรงของแต่งหายหมดนะครับไม่รู้ว่าใครเป็นใคร มันเอากระบะเราไปด้วยโอ้ยเดี๋ยวเราขโมยกระบะซิ่งท่านผู้ชม ใช่ไหมวะ ใช่ป่ะมันขโมยกระบะซิ่งเราไปเหรอ จบแล้วจบจัดเลยเปลี่ยนเป็นเอมสูตรดีกว่าป่ะผู้ชม นั่นไงมันเอากระบะซิ่งกูไปจริงด้วย <laughs> แล้วจะเอากระบะไหนขับมาทีนี้โอ้จะมารีวิวกระบะแต่โดนแย่งกระบะนะฮะ มาเดี๋ยวเราต้องวิ่งพร้อมๆกันหน่อยนะรอเราหน่อยเดี๋ยวเราตุยอีก วันนี้ขาอ่อนเกิน
มี ข้างหน้ามีกระบะ
ข้างหน้ามีกระบะอ๋อนี่ไงโอเคโอเคได้ชดเชยอยู่มีกระบะอยู่นะครับผมแต่ไม่ได้แต่งซิ่งนะเดี๋ยวเราจะเอากระบะคันนี้ไปแต่งซิ่งแป๊บหนึ่งละกันมีใครมีชิปอัพปืนไหมอ่ะนี่แต่งซิ่งแล้วแต่งซิ่งแล้ว
นี่ไง ใช่ ไม่มีอ่ะ
ไม่มีหรอ
แป๊บนึงก่อน
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปบนข้างบนดีกว่าท่านผู้ชมคือข้างบนมันสามารถขึ้นไปได้นะผมที่ประตูว้าข้างบนแล้วแบบเป็นจุดที่แบบโกงมากๆมาสาวๆขึ้นรถมาเดี๋ยวเราไปพาแบบไปขึ้นจุดข้างบนดีกว่า เดี๋ยวตรงเติมยงเติมยาเติมก่อนดีด้วยนะให้เสร็จให้เสร็จ เดี๋ยวต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนป้ายทุกคนมันอยู่กลางวงเลยคือจุดนี้เนี่ยเป็นจุดบั๊กนะครับผมยิงได้ฟรีถ้าขึ้นไปได้นะตรงบนป้ายนะครับ บอกเลยว่าถ้าขึ้นได้เนี่ยคือโคตรดี จากนี้ไปแล้วก็จะไม่ได้ขับแล้วนะครับกระบะเนี่ยทิ้งเลยแล้วกันนะ ต้องเล็งป้ายก่อนเล็งให้ตรง มาสาว เป๊ะเป๊ะขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยดีแบบเป๊ะเป๊ะ เดี๋ยววางกันเอ้ยเอ้ยอุ้ยโดน ตัวไหนยิงวะ อ๋อบนบ้านยิงบนบ้านยิงบนบ้านยิง มาดิมึงโผล่มาใหม่มึงตายอ่ะ นี่จุดบั๊กจุดบั๊กจุดบั๊กนะครับผม ระวังระวัง เราต้องขยับไปดีๆนะระวังขยับไปตรงริมมันยิงไม่ได้นะแต่ถ้าขยับไปเยอะเดี๋ยวระวังตกนะ ข้างล่างยิงขึ้นมาไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามานั่งวัดดูทุกคนว่ามันจะวัดกับผมเปล่า เราเห็นมันนั่นน่ะ เฮ้ยไม่โผล่ให้ยิงว่ะ ไหนศัตรูอยู่ไหนเอ่ยเฮ้ย ข้างล่างยิงไม่ได้ข้างล่างยิงเราไม่ได้ แต่เรายิงข้างล่างได้ โอเค เฮ้ยมีคนขึ้นมาเหรอ ก็คือมีแค่ที่บ้านนะครับที่ยิงเรามาได้ทุกคนที่อื่นยิงมาไม่ได้นะ โอเคโอเค ตัวนี้ยิงตัวนี้มี ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งตัวนี้อีกหนึ่ง โอ้โหเรียบร้อยหมดสิ จุดนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์แบบยิงฟรีมากๆแพ้ทางแค่บ้านที่เดียวเลยนะผมตรงจุดนี้นะท่านผู้ชมแล้วตอนนี้เราอยู่กลางวงจัดเลยนะครับ โอ้จุดดีจัดจุดดีจัด เจาะแม่งอย่างเดียวเจาะไปก่อนนะผมตอนนี้เราก็จะได้ประตูวาร์ปแล้วป่ะอุ้ยไม่ได้นี่หว่าผมเอาตาล่ามาผิดมีใครมีประตูวาร์ปไหมสาวๆขอประตูวาร์ปหน่อยเร็วคนนึง น่าจะมีนะผมไม่ทุเรียนก็นี่น่าจะมีทุเรียนหรือเปล่ามีไหมประตูวาร์ป เฮ้ยมะนาวมะนาว
พอ เรียนไม่พอ
ดับ อ๋อเอ้ยไม่มีคนลงเหรอได้ยินเสียงกระโดด เดี๋ยวไม่พอเหรอนี่ไงได้แล้วประตูวาร์ป วางถึงเปล่าวะโหวางไม่ถึงเป็นคนเสียดาย ยิงมันดาวไปตึงแล้วนะครับผม แต่วางไม่ถึงอ่ะ อู้ถ้าวางถึงแล้วน่าดูนะฮะ อุ้ยวางถึงอยู่ เฮ้ยโอ้โหเกือบเราตาย <laughs> มองบนฟ้าเลยนะมองบนฟ้าเลยนะเดี๋ยวมีคนลงมาหา ไม่มีนะยังไม่มีนะ เฮ้ย โอเคได้หนึ่งได้หนึ่ง โอเค จุดยิงฟรีจัดจัดจุดยิงฟรีจัดจัด ยิงไปยิงไป ยิงไป มีแต่เสียงปืนนะผม ศัตรูอยู่ไหนศัตรูอยู่ตรงนั้นเหรอ ก็หลังหิน เฮ้ยตรงนี้ก็มี เฮ้ยดาวมาดาวเอ้ามันชุบเองได้ หาตายปะวะ เฮ้ยดาว อีกตัวนึงก็มาแต่ฆ่ามันไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวเราไปหล่อยไอ้ตัวฝั่งข้างหลังดีกว่าทีมเดี๋ยวเราวางไอ้นี่ก่อนท่านผู้ชม วางตัวไหนดีวางตัวนี้ก็ได้อะ มีหลังไอ้วอมีหลังไอ้วอ นี่ไง ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อนโอเค ตอนนี้ skill ยิงทะลุไอ้วอเราก็จะทำงานได้แล้วนะครับ เราสามารถหนีขึ้นไปบนป้ายได้ทุกเมื่อนะ มันอยู่ใต้เท้าเราเลยอ่ะเราลงไปยิงมันไม่ได้เนี่ย แล้วก็มีคนเหรอ เดี๋ยวเราขึ้นป้ายดีกว่ากลับป้ายดีกว่าท่านผู้ชม <laughs> กลับป้ายก่อนกลับบนป้ายก่อน เป็นการจุกที่ดีนะครับผมมีเลยว่าผมมีโดรนผมมีโดรนผมลองปล่อยโดรนก่อน เดี๋ยวก็ลองปล่อย M79 มาด้วย M79 หรือเปล่าเดี๋ยวเรียกมาก่อน airdrop ระวัง airdrop ทับตายนะตรงนี้ตรงกลางระวังนะหลบด้วย หลบด้วยหลบด้วยหลบด้วย อุ้ยโอ้โหเกือบเรียกเกือบโดน โหมีอะไรก็ไม่รู้นะ มันอยู่ไหนไม่ได้คนอีก3คนน่ะ เดี๋ยวซ่อมเกาะก่อนแล้วกันนะฮะ เราว่าเราลงไปยัดเลยไหมลงไปยัดไอ้ตัวในข้างล่างเต็นท์เลยไหมมา ยัดมาเลยมาเต็นท์นี่มา นี่อยู่นี่ ดาวหนึ่ง โอเคสวย สวยได้หนึ่ง เหลือตัวเดียวผมเหลือไอ้วอแดงเหลือไอ้วอแดงข้างนอกครับสาว เจาะเจาะรัวๆเจาะรัวๆ เจาะรัวๆเจาะรัวๆเจาะนี้เจาะรัวๆเจาะได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ก็ยิงต่อแล้วกัน บอกเลยว่ายังไงก็ไม่รอด ก็จบไปที่เราสำหรับการรีวิวกระบะแล้วก็เซ็ตแมวใหม่แล้วก็มาลุยที่เซิร์ฟเวอร์นอกต่างประเทศนะผมถ้าใครที่ชอบให้พวกผมเล่นเซิร์ฟนี้กันก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ